กราบท่านอาจารย์ค่ะ หนูมีความรู้สึกว่าความฝันไม่มีจริง มันเป็นสิ่งเข้าไปในความคิด ตอบ ใช่ ความฝันไม่มีจริง เหมือนพยับแดด สักแต่เป็นเรื่องสังขารปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้น แม้ความคิดก็เป็นความฝันเช่นกัน เพียงแต่เป็นฝันในขณะตื่น จะเรียกว่าฝันกลางวันก็ได้ ที่เรามาเวียนเกิดเวียนตายอยู่นี้ ก็เพราะหลงความฝันว่าเป็นจริงเป็นจัง เป็นตัวเป็นตน เป็นเราเป็นเขา นั่นเอง